เดี๋ยวรอเสื้อเอี้ยมก่อนครับผู้รักษาประตู สีชมพูไปไหนครับชมพูชมพูอยู่แดนนี้ก่อนครับ ชมพูชมพู อนุญาตให้คุณครูประจำชั้นลงไปในสนามได้ด้วยนะ เอาเลยครับ สนุกเลยครับทีนี้
สู่ ยี่สิบสี่ นะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดการแข่งขันนะครับใน การอนุบาลปากท่อเกมครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับท่านสามารถรับชมได้ ผ่านทางช่องทางธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับ ก็มาดูความสดใสของเด็กๆกันครับนะเด็กๆน่ารักคุณครูก็น่ารักครับ โดยเฉพาะคุณครูอนุบาล อันนี้มีคนฝากบอกนะครับ เริ่มร้อนตัวแล้วเว้ย เริ่มร้อนตัวป่ะ ถ้าเด็กๆเลอะนะครับก็คุณครูก็เลอะไปด้วยนะครับ นะครับ นี่แหละครับ ก่อนจะลงสนามต้องมี อธิบายกันนะครับว่าต้องเล่นยังไงนะครับแต่ก็เท่าเดิมครับเหมือนเดิมครับ อธิบายไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจครับทำได้ไหมทำได้ครับ ลงสนามไปเท่ากับศูนย์ครับ ขอบคุณไปยังผู้ที่ขาดในสนามนะครับคุณครูมณฑลคำนานนะครับคุณครูจากโรงเรียน บ้านเขาถ่านนะครับ เป็นคนในตลาดครับบ้านกำเนิดเขาครับเป็นคนในตลาดปากท่อเรานี่เองนะครับ แวะไปอุดหนุนได้นะครับคุณครูมณฑลตอนนี้เขาทำธุรกิจมืดนะครับขายถ่าน เราก็ขอบพระคุณไปยัง มือกล้องของเรานะครับคุณครูอภิสิทธิ์เหมือนชำนาญจากโรงเรียนบ้านเขาถ้ำนะครับ อันนี้ก็ ธุรกิจการบินครับขายตั๊กแตนทอด คือ เสียสละเวลามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ ต้องทางธรรมชาติตอนตีสามสกัดนู้นตรงตัดขา ขอบคุณไปยังบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับขอบคุณไปยังบริษัทแลคตาซอยนะครับวันนี้ไม่ได้มาสักบริษัทเดียวก็ไม่ได้มาครับไม่ได้มาช่วยเลยครับ ขอบคุณไว้ก่อนนะครับเผื่ออนาคตข้างหน้าเผื่อได้สปอนเซอร์ นะครับ อ๋อได้ครับผมตั้งแต่ติดต่อได้นะครับงานพิธีกรนะครับ จบที่แล้วก็เจ้าภาพทะเลาะกันเองครับ ตัดภาพมาที่สนามนะครับ อนุบาลปากท่อสเตเดียม เรามีระบบการระบายน้ำระดับโลกครับไม่ต้องห่วงครับรองจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับ เอามาครับ โอ้ไม่รู้จะพลาดยังไงละทีเนี้ย เอาเอาเอาระวังเสาเลยลูก กรรมการครับกรรมการครับ กรรมการตัวหลักครับหลักจริงๆครับไม่วิ่งเลยครับยืนอยู่เฉยๆครับ เอาเปล่าเป็นการตัดสินกีฬาที่ปวดหัวที่สุดในโลกครับ ก็ต้องขอบพระคุณ ถ้าใครเป็นไมเกรนไปตัดสินในตายครับ ช็อกในสนามเลยครับ แยกไม่ออกเลยครับ อ๋อผู้ปกครองจะลงไปเตะด้วยนะครับ เชียร์ได้นะครับอย่าไปลงไปเตะกับเด็กๆนะครับ คุณครูจอมแจมนี่เดินไปทำอะไรครับ ให้ให้คำตอบผมที อ๋อจุดโทษอ๋อไม่เป็นไรครับคนอื่นอาจจะ อาจจะให้ออกครับคุณครูจอมแจมยืนต่อเลยครับ ยืนสวยๆให้พวก น้องๆเขามองกันนะครับ <laughs> ภาคก็ลำบากไปด้วยครับ ไม่รู้จะพากยังไง คือ อย่างยิ่งกว่ามดมดแดงแตกรังนะครับ ลุมกันเลยครับ ดูยากเลยครับ ผู้ปกครองเริ่มเครียดครับเริ่มลงไปแล้วครับ ระวังนะครับสะดุดตัวเองล้มนะครับยุ่งเลยนะครับ อายลูกเลยนะครับสะดุดล้มเลยครับ ลูกนี้เป็นการดวลจุดโทษครับในระยะหวังผลนะครับของสีชมพู เป็นการยิงจุดโทษที่ลุมกันที่สุดนะครับ ต้องมีภาพ slow motion ด้วยนะครับ อ้าวยิง ไม่เข้าครับยังไงก็ไม่เข้าอยู่ตรงเส้นพอดีครับ นี่ผมว่าแล้วไงยังไงก็ไม่เข้า อ้าวยืนงงเอาไม่เป็นไรลูกเตะไปเอาหันไปทางไหนก็เตะไปทางนั้นละเอา ทั้งแฟบทั้งโอโม่วันนี้ต้องเข้าแล้วครับ ต้องแช่ไว้สักสามวันนะครับ ไอคนเตะไม่เท่าไหร่ละไอคนเดินไปรับนี่เข้าตาหมดแล้วเบ้าตา ตัวยืนจริงๆเอาสองคนนี้มาทำอะไรกันเนี่ย หายืนอะไรยืนอะไรคุยกันนู่นเพื่อนเขาวิ่งอยู่นู่น โอ้วางวางเกมครับวางแผนกันอยู่ครับ วางวางแผนครับเอาไม่สนใจอีกเอาเอา ทั้งโลกนี้จะมีเราแค่สองคนเอา
แม่จับมือนะจะไม่จับมือ
อะไร เอา ฟังโอ้โหแทมแทมแทม
นัดกันกินข้าวเย็นครับสองคนนี้
อ่าตัดภาพเป็นกรรมการครับกรรมการยังไงครับกรรมการ ตายเวรกรรมเอาเปล่า เอาเอาตามเวรตามกรรมเอา เออ เอาเอาแล้วแต่เอา ขอให้ยิงเข้าเอาเอาไปเอาอย่าจับลูกก็พอแล้วนั่นเกือบไปแล้ว อ้าวนั่นพูดยังไม่ขาดคำ โอ้ครับ เอ่อ เงียบเลยครับแบบนี้เอามาแล้วครับกองหน้ากระชากมาเองครับยังไงลูกนี้จะยิงเข้าจะยิงเองหรือเปล่ายิงหรือเปล่ายิงออกไปแล้ว คู่นี้นะครับเราจะมีเราจะเล่นครึ่งเดียวนะครับครึ่งละห้าสิบนาทีนะครับ ให้กรรมการเครียดไปเลยนะครับ อ่า เล่นในสนามลูกโรงอาหารไม่ต้องไปเล่นลูกขึ้นโรงอาหารไปแล้วครับตอนนี้
ตากล้องถ่ายพรีเวดดิ้งไปแล้วสองคน
อ่าสองคนอยู่กลางสนามนี่แอคจะแอคถ่ายรูปอย่างเดียวเลยคือ เราจะอยู่ด้วยกันจนฟ้าดินสลายอะครับสองคน
โลกทั้งใบไม่ใช่เราสองคน
คือไม่สนใจเลยครับเพื่อนอยู่นู่น เขาเรียกว่าตัวเปลี่ยนเกมนะครับเนี่ย สองคนที่เขาเรียกตัวเป็นเพื่อนครับเพื่อนรักกัน นะครับ ประตูสีชมพูจะหลับแล้วครับประตูสีชมพูจะหลับแล้วครับเนาะนั่งพิงเสาแล้วครับ คือเอาผมมาทำอะไรครับเนี่ย นี่แหละครับที่มาของผู้รักษาประตู สังเกตง่ายๆครับฝั่งสีชมพูนอนนั่งกอดประตูไปแล้วครับ นี่แหละครับที่มาของผู้รักษาประตู ฮะประตูฟ้าหายเอ้าหนักกว่าเดิมอีก โอ้ ปวดหัวเลยครับทีนี้ อ่าเราเว้ยครับลูกนี้เอามาละเว้ยมาละหวานมาลูกนี้ยังไงยังไงกระชากไปเองยังไงลูกนี้หนึ่งต่อหนึ่งสองต่อสองยังไงยิงเข้าเข้าเข้าไม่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 เข้ายังไงเลดี้โกเฮ้ยยังไงเฮ้ยเรียบเรียบเลย เข้าไปแล้วครับสีชมพูยิงเข้าไปแล้วครับ เท่าไหร่แล้วนะสกอร์ตอนนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ใครยิงเข้าลูกชูมือขึ้น ใครยิงเข้า ใครยิงเข้าลูก ไอคนยิงเข้าก็ไม่รู้ว่าตัวเองเข้าได้ยังไงวะ ไม่รู้มันเข้าได้ยังไงก็ไม่รู้ คนยิงเข้ามารับตังค์ที่แม่เลยลูกห้าร้อยบาท โอ้โหนะครับบอลก็สนุกสนานครับเด็กๆนะครับ ไม่แน่ครับวันนี้ เป็นนักกีฬาตัวจิ๋วของเราแต่อนาคตข้างหน้าเขาอาจจะเป็นนักกีฬาทีมชาติก็ได้ครับ นะครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับเด็กๆนะครับ ก็ ปีละครั้งครับกีฬาสีเรานะครับย้อนกลับไปวัยเด็กนี่ก็คือเป็นกีฬาที่สนุกที่สุดนะครับเป็นอยู่ในความทรงจำนะครับ กีฬาสีนะครับ แล้วตัดภาพมาที่สนามครับ กองหน้าเรา วิ่งอย่างเดียว ไปแล้วล้มแล้วโอ้ล้มคนเดียวไม่ว่าชวนกันล้มเลย เป็นโอ้โห แต่ตอนนี้กำลังย่ำแมงกีซอนแล้วนะ เครียดแล้วเครียดแทนกรรมการนะครับ เสื้อกรรมการก็เสื้อขาวซะด้วย ไม่เป็นไรครับเจ้าของร้านซักรีดร้านที่ใหญ่ที่สุดในเทศบาลปากท่อ เอายิงเข้าอีกแล้ว ไม่ถามหรอกว่าใครยิงเข้าเพราะลุมไปทั้งประตูขนาดนั้นน่ะเอาใครยิงเข้าก็เอาเอา แยกครับแยก ฟังกรรมการหน่อยนะครับฟังเสียงนกหวีดไหนกรรมการบอกว่าครับแล้วครับ <laughs> ตอนถามเข้าใจยังเข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแสดงว่าไม่เข้าใจนะครับ ผู้รักษาประตูฝั่งนี้ก็ไม่สนใจอะไรเลยครับรักษาประตูจริงๆกลัวหาย ผู้รักษาประตูเราก็เคยเป็นดารามาก่อนครับเคยแสดงละครหลายเรื่องนะครับเรื่องที่ทำผลงานให้กับกรรมการที่โด่งดังก็คือเรื่องเกิดมาทำไมครับ เคยเฉิดฉายในช่องไอทีวีมาแล้วแต่ตอนนี้ก็ปิดกิจการไปแล้วครับ เอาละเว้ยเอาละว่ะเอาละเว้ยเอาละว่ะ ไม่เป็นไรครับเพราะว่ากรรมการเป็นเจ้าของร้านซักรีดใหญ่ที่สุดในเทศบาลปากท่อ ยังไงก็ไปอุดหนุนกันได้ครับ ซักฟรียี่สิบสี่ชั่วโมง ตอนนี้ผมเอาไปตากตั้งแต่เดือนที่แล้วครับ เอาไปซักยังไม่ได้เอามาตากเลยครับตอนนี้น่าจะขึ้นลาไปแล้ว ตอนนี้ภาพมาที่ตรงกลางสนามของสี สีฟ้าครับสีฟ้าแย่งมาโดยการเบียดจนตอนนี้สีชมพูแย่งกันเองแล้วครับ เอาสีชมพูครับตอนนี้เอาล้มเอาเอาสีฟ้ายังไงสกัดได้เอาล้มอีกแล้ว เอาอีกแล้วกลัวกันน้อยหน้าเอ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 าเขาเอากันเข้าไป มองไม่ออกเลยตอนนี้ เอาอีกแล้วโอ้โห สามประตูต่อศูนย์นะครับ นะครับ มีคนเคยบอกไว้นะครับนักวิชาการท่านหนึ่งเคยบอกไว้ว่ายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์นะครับ อ๋ออันนั้นมันโฆษณาบีทนี่หว่า
ขอ ทดสอบทดสอบ ขอย้ำแพ้รับกันครับ จบจากคู่นี้ครับแต่ละสีครับเตรียมเพลงเชียร์ไว้หนึ่งเพลงนะครับ แต่ละสีครับเตรียมเพลงเชียร์ไว้หนึ่งเพลงนะครับ อ่านักกีฬาอนุบาลเข้าแถวกลางสนามก่อนครับเข้าแถวก่อนครับ เราเก็บภาพกับกรรมการผู้มอมแมม